ข้อสงสัยว่าตุลาการพิวัตรแทรกแซงฝ่ายการเมืองดังขึ้นอีกครั้งเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ชะลอการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยรัฐสภาเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณบุรพาเล็กล้วนงามทีมข่าว DNN ครับ
การที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องวินิจฉัยว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่และสั่งการให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแจ้งเรื่องให้รัฐสภาทราบเพื่อชะลอการประชุมลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามออกไปจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของศาล ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการรัฐประหารโดยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งถือเป็นเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งของอำนาจนอกระบบใช่หรือไม่ นายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญแช่แข็งกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภาเป็นสิ่งที่ผิดปกติและไม่ถูกต้องเนื่องจากกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภาไม่ขัดกับมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญที่ระบุว่าห้ามเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองตามรัฐธรรมนูญนี้ นายสมศักดิ์ระบุอีกว่าสิ่งที่รัฐสภาทำคือการแก้ไขมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญซึ่งว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ไม่ได้บอกว่าแก้ไขไม่ได้และห้ามแก้ไขมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด จึงสรุปได้ว่ารัฐสภามีสิทธิ์จะแก้ไขมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ให้เป็นแบบอื่นได้ โดยไม่ได้ละเมิดต่อมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เอง นายสมศักดิ์เสนอให้รัฐสภาอย่ายอมจำนนโดยให้ลองโต้แย้งมติของศาลรัฐธรรมนูญกลับไป การที่ศาลรัฐธรรมนูญถูกใช้เป็นเครื่องมือแทรกแซงฝ่ายนิติบัญญัติถือเป็นการใช้ไม้อ่อนของอำนาจนอกระบบ เพราะถ้าหากใช้กองทัพทำการรัฐประหารหรือใช้ไม้แข็งเหมือนเช่นการยึดอำนาจเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็จะพบกับการเผชิญหน้าทั้งจากในประเทศและต่างประเทศซึ่งแม้จะยึดอำนาจสำเร็จแต่ก็ยากที่จะรักษาอำนาจเอาไว้ได้ ในเบื้องต้นอำนาจนอกระบบจึงเลือกใช้วิธีการตุลาการพิวัตรด้วยการให้ศาลแทรกแซงฝ่ายการเมืองดังเช่นที่เคยทำมาแล้วหลายครั้งอาทิ การสั่งให้การเลือกตั้งเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งพรรคไทยรักไทยชนะเลือกตั้งเป็นโมฆะ การสอยนายสมัครสุนทรเวชออกจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และการยุบพรรคพลังประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี การที่ศาลรัฐธรรมนูญชะลอการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำให้ตั้งข้อสังเกตได้ว่าสิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ขัดต่อรัฐธรรมนูญจริง ก็อาจจะนำไปสู่การยื่นถอดถอนคณะรัฐมนตรีและยุบพรรคเพื่อไทยได้ ซึ่งจะทำให้ข้อครหาว่ามีการรัฐประหารโดยศาลรัฐธรรมนูญเป็นความจริง บูรพาเล็กล้วนงามทีมข่าว DNN รายงาน